たべましょう。
วันนี้เราจะไปซื้อของกันค่ะ แต่ว่าฝนตกก็เลยต้องขับรถมา ซูเปอร์ที่เราจะไปก็อยู่ใกล้ๆร้านกาแฟที่เราชอบไปทานกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อของกันก่อนค่ะ
Got it. If you're with me, let's rock this party. All the girls on the side say, and all my fellas on the side say, tonight we're gonna fly high to the skies, 'cause we're gonna have a taste.
ไทเกอร์กำลังตัดสินใจอยู่ค่ะว่าจะซื้อขนมอะไรดี สุดท้ายก็เลือกเป็นช็อกโกแลตโอริโอที่ตัวเองชอบค่ะ เลือกได้แล้วก็เดินไปจ่ายเงินกันค่ะ ช้อปปิ้งเสร็จแล้วแต่ฝนตกหนักกว่าเดิมอีกค่ะ เลยตัดสินใจว่าเราจะทานอาหารเย็นรอฝนหยุดที่นี่กันเลยค่ะ ร้านที่เรามาก็คือร้านซาไก ร้านประจำของเรานั่นเองค่ะ วันนี้ฝนตกลูกค้าก็เลยน้อย เราก็เลยได้มานั่งอีกโซนหนึ่ง ซึ่งมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นค่ะ
皆さんこんにちは。วันนี้ไทเกอร์จะกินแพนเค้กสตรอเบอรี่ครับ คืนนี้เด็กจะสั่งอันนี้ครับ เดี๋ยวจะสั่งอันนี้ด้วย นี่เมนูใหม่ๆม่วงครับโอท่าเมนูครับ เอาอันนี้ ได้เลย เราจะกินอันนี้สตรอเบอรี่ก็อยากกินเค้ก
วันนี้เราสั่ง Porcini Cream Pasta โดยเห็ดพอร์ชินีจะถือว่าเป็นราชาแห่งเห็ดเลยค่ะ เห็ดนี้จะขึ้นเฉพาะฤดูใบไม้ร่วงเท่านั้น และเมนูนี้ก็เลยเป็นเมนูที่จำกัดขายถึงสิ้นเดือนนี้ค่ะ
อันนี้มันคือ Porcini Pasta เป็นเห็ดครับ ก็อยากกินกาแฟเค้กกินโอแกนไหม อร่อยนะ เรากินกับพี่ก็เลย
พาสต้านี้ตัวซอสก็จะมีกลิ่นของเห็ดพอร์ชินีค่ะ ส่วนเนื้อก็จะกรุบๆคล้ายๆเนื้อไก่ค่ะ จานนี้เน้นดึงความอร่อยของเห็ดเป็นหลักค่ะ โดยจะใส่เฉพาะเห็ดและเนื้อเบคอน เพื่อไม่ให้กลบรสชาติหลักของเห็ด
โอชิ
ส่วนของหวานเราเลือกเป็นแพนเค้กเมนูแนะนำอันดับหนึ่งของทางร้าน นั่นก็คือแพนเค้กสตรอเบอรี่ครีมสดค่ะ
ตื่นเต้น ว้าว น่ากินจังก็อยากกินครับ
ปริมาณที่ได้เยอะมากเลยค่ะ ความจริงทานได้ถึงสี่คนเลยนะคะเนี่ย ด้านในระหว่างชั้นก็ยังมีครีมคัสตาร์ดแทรกอยู่ด้วยค่ะ เสิร์ฟพร้อมสตรอเบอรี่และเบอร์รี่ต่างๆนะคะ ราดด้วยซอสฉ่ำๆ อร่อยฟินมากค่ะ ทานเสร็จแล้วก็ได้เวลากลับบ้านกัน เดี๋ยวเรามาฟังรีวิวอาหารจากไทเกอร์กันค่ะ สปาเกตตี้เป็นยังไงครับ
มันอร่อย รสชาติเหมือนสปาเกตตี้ครับมันอร่อยมากครับไทเกอร์ชอบหมูมากเลยครับ เพนเค้กอร่อยครับ ได้เยอะมาก แล้วต้องไปกินแล้วต้อง กินได้สองคนเลยครับ
อืม
ไทเกอร์กินกับมาม่ากินอีกมั่งเลยครับในท้องไทเกอร์สิใหญ่ไหมไอ้ยะสุดๆโอลากะอีไป เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบายทาเบมาโช